จะไส้เดือนเลยเขาจำหน่อยได้ไหมนะใครใครน่ารักที่สุดคะยายพวกเธอมันเห็นน้องเกดอ่ะ จะกระจีจะกระจี
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ระยะปี สอง ปีมานี้หลายๆ คนต้องทำงานที่บ้าน work from home เด็กๆ ต้องเรียนออนไลน์ ก็มีเบื่อๆกันบ้างนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่กลุ่มหนึ่งเขารวมตัวกันค่ะทำสวน โอ้โห เป็นเหมือนสวรรค์ของเด็กๆเลย น่ารักมากๆด้วย
ใช่ไหมครับ ว้าว
นี่แสดงว่ารากเดินไหมรากเดินดีนี่ รอดไหมครับต้นนี้
ขั้นตอนแรก
กิจกรรมของเด็กวัยห้าขวบ เด็กหญิงเกรซ
เกตวางในหลุมนี้
เด็กชายแคนดู คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังการเรียนรู้ชีวิตด้วยกิจกรรมหลากหลาย วันนี้มาลุยแปลงผักค่ะ
กี่วันครับ
สี่
สี่สิบวันค่ะ
สี่สิบวัน แต่ถ้าเราไม่รดน้ำเลยมันก็จะไม่งอกให้
แต่จริงๆวงจรมันประมาณสักสี่สิบวันแต่ว่ามันมันเพาะกล้ามาแล้วสองอาทิตย์ดังนั้นปลูกอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ต้นนี้จะให้ตั้งชื่อว่าอะไร
วีนโฮก
ไม่ใช่ green oak green อะไร green cross
วินคลาสสิก
เออก็จะเปลี่ยนเออก็จะเปลี่ยนสี
เป็นสีอะไรคะ
นี่นะครับ
ให้เป็นเออ
โอเค
yellow ก่อน
เอามาใส่ Yellow Cos เกตบอก Yellow Cos ครับ
เอากล้าให้เด็กดีหน่อยขอหน่อยเออมาขอบคุณครับอ่ะ
พ่อกุ้ง แม่หญิง พ่อกิ๊ก เป็นสมาชิกเซฟติสท์ฟาร์ม
เกตนั่งไม่ต้องยืนหรอกนั่งนั่งแบบ
ฟาร์มที่เพื่อนๆรวมกลุ่มกัน เนรมิตพื้นที่ริมคลองบางมด ย่านทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ให้เป็นคลังอาหารปลอดภัย
แล้วก็ทำไงครับ
ตัวไวๆนะ
ตัวไวๆครับ
อืมอย่าเป็นอย่าเป็นเด็กดื้อนะบอกเลย
จะเป็นเด็กดูนะ
อืม
นี่ครับ
อย่าลืมโตเร็วๆด้วย
ฟาร์มที่คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆมาช่วยกันทำงาน มีผักปลาไข่ จัดส่งผลผลิตจากฟาร์มให้สมาชิกประมาณ
โอ้แค่รู้เรื่องทำไมต้องเลือกอะครับลูก
สามสิบ ครอบครัวค่ะ
โอเคได้มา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 
หยิบต้นนี้ใส่หลุมครับต้นนี้
คุณพ่อคุณแม่แต่ละคนทำงานอาชีพหลากหลายนะคะ
ยังไม่ตาย
แล้วก็แบ่งหน้าที่จัดเวลาผลัดกันเข้าสวน
อ่ะทำต่อเร็ว
เด็กๆตามมาด้วย
ให้ดูต่อเร็ว
มาบ่อยจนกลายเป็นกิจวัตรในชีวิตไปแล้ว
วางใส่หลุมนี้
แคนดู บ้านอยู่ไม่ไกลจากฟาร์มค่ะ
ไหน
ส่วนน้องเกรซอยู่นู่นค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของกรุงเทพต้องขับรถข้ามเมืองกันมาเลยทีเดียว
ต้องรดน้ำก่อน
โตไวๆครับ
ถึงจะถึงถึงจะโตเต็มที่
โอ้ย
อ่ะใส่ใส่
นั่ง
มันก็จะรดตอนนี้มันก็จะรดตอนเช้า
แล้วแล้วยังไงต่อ
อีกสิเราต้องรออีกอีกสิบสี่วันก็จะได้
สี่
เออสองถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วสองอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเอาไปเอาไปกิน
สี่สิบวัน สิบสี่วัน
อ่ะอ่ะโอเคเอามาดูลูก
ใช่
อืม
น้องเกดชอบกินผักไหมอ่ะ ชอบนะ
ตรงนี้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมาก
อ่ะแล้วก็ประกบประกบเลยลูก
อ่าราดรดให้ทั่วเลยครับ
ที่ผ่านมาโรงเรียนของเด็กๆปิดเพราะโควิดกันมานานเลยนะคะ
รดทุกต้นเลยลูก
แต่โชคดีที่สุด คือหยุดไปโรงเรียนแต่ไม่หยุดการเรียนรู้ มาเรียนรู้ในฟาร์มด้วยค่ะ
โอเคอ่าน้องเกดรด
ดอกไม้หลายสีสัน หลายรูปทรง ที่เซฟติสท์ฟาร์มมีดอกไม้เยอะเลยนะคะ ปลูกแซม แถวแถวแปลงผัก สวยจังค่ะ ไม่ใช่แค่สวยนะคะ ดอกไม้ทำหน้าที่ปกป้องพืชผักด้วยนะ ดอกไม้ล่อแมลง และไล่แมลง แมลงดีจะมาช่วยควบคุมแมลงศัตรูพืช และไล่แมลงแบบธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมี
มาเก็บดอกไม้แล้ว
ฝั่งนี้อ่ะ
นู่นเอาไปเก็บดอกนู่นก่อนสีเหลืองนู่นเกดนู่นสีเหลือง
เด็กๆลูกหลานเข้าสวน วิ่งเล่นตรงไหนก็สบายใจหายห่วง บางครั้ง ดอกไม้ก็เป็นของเล่นตามธรรมชาติด้วย จะเล่นจะทำอะไร ตามเด็กๆไปด้วยกันค่ะ
เก็บมาสิเก็บมา คนเอาเอาอีกไหมคะเกส
พี่เกสนี่สีเหลืองครับ สามดอกเลยลูก
บัวลอย บัวลอยใช้ดอกอัญชันใช่ไหมดอกอัญชันสีอะไรแคนดูดอกอะไรนะสีอะไรนะคะ
น้องไอรีน สองขวบ มากับแม่ขวัญ ขอช่วยพี่ๆอีกแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะเก่งมากเลยค่ะ
มันนุ่มๆ
เวลาเก็บเก็บยังไงนะแคนดูนี่ จับด้านล่างใช่แล้วก็ดึงใช่ค่ะแล้วก็วาง
พอแล้วแกบอกว่าแกกลัว
ค่อยๆเด็ดโอเค อ่ะขาอ่ะ
ให้ป้าหญิง
แล้วเรา
ป้าหญิงขอบคุณค่ะไหนดูสิเย้ ไอรีนนี่ด้วยลูกมาไอรีนเด็ดอันนี้ได้อ่ะให้ไอรีนเข้ามาใกล้ๆหน่อยแคนดู
อีกอัน
ตุ้มหรือดอกบานนะ ดอกอะไรดอกบานดึงมาทั้งดอกเลยใช่
ขอเอาดอก
นี่ไงนี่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 อ่านี่
มันก็ขอเอาดอกตูม
ดอกบานอ่ะเก็บหน่อยสิคะ
วันนี้สงสัยเด็กๆจะได้กินดอกไม้
โอเค
แม่หญิงชวนเก็บดอกอัญชันค่ะ
นี่ ดึงใช่ค่ะแล้วก็วางดอกอัญชันมีสองแบบเห็นไหมคะด้านขวานี่นี่อันนี้นะคะเรียกว่าดอกตูมค่ะดอกตูมไหนพูดซิดอกตูม
นี่เหรอ นี่เหรอดอกตูม
อ่าใช่ค่ะขอบคุณค่ะส่วนดอกนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกอะไรคะ
บานคือดอกอัญชันที่กำลังบะ
เรา ถูกต้อง
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตูมอยู่
มาเร็วมาทำศิลปะดอกไม้กันอ่ะเด็กๆพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า วันนี้
เรามาเรามารู้ชนิด
เรามาใช่เรามารู้จักชนิดดอกไม้กันดีไหมคะอันนี้ดอกอะไรนะเมื่อกี้ที่เราไปเก็บกันดอก
ดอกไม้กันก่อน
อัญชัน
ดอกอัญชันค่ะเก่งมากอันนี้ล่ะคะ ดอกอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ดอกทองอุไร
ไล่
เก่งมากอันนี้ล่ะคะ ชื่อว่าอะไร
พวงชมพูลูก
พวงชมพู
ใช่
โอเคพวงชมพูแคนดูนี่ดอกอะไรบอกดาว
ดาวเรือง
ดาวเรืองค่ะโอเค
เกดพูดเรื่องอยู่อะ
โอเคเก่งมากค่ะดาวเรือง
อันนี้เรียกว่าดอกปลัง
ดอกตัง
มีสีม่วง
เม็ดปลัง
แล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อืม
อ่ะพร้อมแล้วเรามาระบายสีกันเลยอ่ะทุกคนเลือกสีเลย
ขอสีม่วงมาแลกดูนะ
ไอ้สีม่วงครับ
ไอรินอยากเอาดอก
ขอบคุณค่ะ
มันเกตต้องขยี้แรงๆลูกมันจะเป็นสี
ตัวอย่างวิชาสำหรับเด็กอนุบาลวันนี้ คุ้นเคยกับสีเทียน สีไม้ สีชอล์ก สีสำเร็จรูปต่างๆ มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ออกกำลังกล้ามเนื้อมือ ขยี้ขยี้กดกด สีธรรมชาติก็ปรากฏตามจินตนาการ
ลูกเกด
เอาอะไรวาดบ้านนะเมื่อกี้หมามี่เห็นอยู่
เอามา แม่ดูเสร็จแล้วยังให้ดูเลย สีเขียว สีเขียวแล้วก็สีดำแล้วก็สีม่วงแล้ว
กลายมาเป็นอะไรนะ
กลายมาเป็นดอกไม้
อืม
เอาตกลงเป็นดอกไม้หรือดวงอาทิตย์น่ะตกลง
ดอกอาทิตย์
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 <laughs>
แล้วก็อันนี้คือสายรุ้ง
อ๋อ
โอ้โหเป็นการผสม
ทำให้เป็นหลากสีเหรอคะ
สีสันจากดอกไม้ในฟาร์ม บันทึกเป็นภาพวาด มีโอกาสลองทำกันดูนะคะ
เอาไว้ทำอะไรได้นะอันนี้ ดอกดาวเรืองไว้ทำอะไรได้นะ
ริมคลองบางมดกรุงเทพมหานคร ย่านนี้มีพื้นที่ดีๆน่าสนใจ วันนี้เราอยู่ที่ เซฟติสท์ฟาร์ม สวนเกษตรริมคลองของคนรุ่นใหม่
ไปดูปลา
เด็กหญิงเกรซ เด็กชายแคนดู อยู่ชั้นอนุบาลสองทั้งคู่ค่ะ โควิด สิบเก้า ยาวนาน
มีบ้านแต่บ้านมี
การเรียนรู้ต้องปรับต้องเปลี่ยนมากเลยนะคะ น้องเกรซ เรียนรู้อยู่บ้านในรูปแบบที่เรียกว่า on hand คือคุณครูจะจัดส่งแบบฝึกหัด ใบงาน กิจกรรมต่างๆ มาให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ช่วยจัดการเรียนรู้ให้เด็กๆค่ะ ส่วนแคนดูเรียนออนไลน์ ตอนนี้
แคนดูเคยยกยอแล้วได้อะไรอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ ขอพักไว้ก่อน
นะลูก ปลาอะไร
และออกแบบจัดการเรียนรู้ให้ลูกเอง
นะ
เรียกว่า โฮมสคูล นั่นเองค่ะ ในวัยอนุบาลเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเล่นสนุกตามวัยในสวนผัก
วันนี้เราจะมาทำขนม บัว
บัวลอย
บัวลอย ขั้นตอนนี้นะคะ เราเอาดอกอัญชันนะ เอามาใส่ในหม้อเพื่อเราจะต้มใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำด้วย ช่วยกันค่ะแคนดูมาช่วยหน่อยเร็ว โอเค
แค่ดู ช่วยกันสลับกัน
ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้เราต้มน้ำแล้วนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ เราต้มน้ำดอกอัญชันแล้วกลายเป็นสีอะไร สีอะไรนะ สีน้ำ น้ำเงิน ใช่ ทีนี้เรามาผสมแป้ง อ่าทำเอง
แค่ขั้นตอนการผสมแป้งก็น่าสนุกแล้วนะคะ บัวลอยอัญชันของเด็กๆ จะออกมาเป็นยังไงนะ
พอแล้วค่ะ ไหนแคนดูปั้นเป็นอะไรอ่ะลูก
ทำช้าง
โอ้ เราเป็นผีเสื้อได้ด้วยเนาะ อ้าวมา
ในสวนเลี้ยงไก่ด้วยค่ะ พี่โยแอล พาน้องๆมาเก็บไข่ค่ะ
สาม หอมแต่ร้อนมาก ดอกไม้มันเกณฑ์หายไปแล้ว
นี่ ไหนนะอ๋อเจอแล้วนี่เห็นไหมคะ
มัน อ้าว
ว้าว
ว้าวโอ้โอ้โอ้
สวยจังเลย ให้ดูมาดู ของเคนดูมาดู
อืมอร่อย
โอ้โห ดอกไม้เค้ก
อร่อยมาก อร่อยป้าอัมชันสีขาวขาวก็คือเรียกว่าน้ำบัวลอยใช่น้ำอะไรก็ได้ผสมบัวลอยแล้วก็ทำจากกะทิ
น้ำบัวลอย
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา การได้อยู่ในฟาร์ม
หน้ากากว่ะ
มีชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติแทบทุกวัน เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ
เขามีความสดใสร่าเริง แล้วก็มากกว่านั้นก็คือดูเป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าลองสิ่งใหม่ๆโดยที่ไม่กลัว อยู่แบบนี้เขาก็เหมือนได้ธรรมชาติรอบข้าง ทั้งอากาศทั้งน้ำทั้งสิ่งแวดล้อมอะค่ะทำให้เด็กแบบเรียนรู้ ส่วนตัวก็มองว่าสำคัญตรงที่ว่าเขาได้ได้จับจริงได้ลองจริงได้ลงมือทำอะค่ะ เพราะว่า hand heart head นี่ก็คือไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
เติมพลัง มีแรงเหลือเฟือแล้ว เด็กๆอยากจะเสนอกิจกรรมหนึ่งที่ชอบมากๆเลย อยากจะชวนทำความรู้จักกับเพื่อนตัวเล็กตัวน้อยในฟาร์มค่ะ นี่นี่นี่ มีรังนกกินปลีอกเหลืองอยู่ทางนี้ค่ะ
ตอนแรกอะ เอาหน่อยมาบอกว่าดังเราอยู่ตรง
ไหนตรงไหน
นี่ไง
นี่แม่นกมันกำลังคาบอะไรมาให้ลูก
อย่าให้ โดนหัวเรา ถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็มันหัวโผกอะ ขุดแรงๆก็ได้
เอานี่ไหมแคนดู
ไม่
หนักไหมงั้นป้าค่อยช่วยขุดให้โอเคไหม
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
ไส้เดือนมันไม่นุ่ม
การเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมี
ก็มันแข็งแข็งหน่อยลูก
ดินมีชีวิต เป็นบ้านของสัตว์นานาชนิด
ตรงนี้เยอะเลยนู่นนู่นนู่น
แล้วก็เป็นเรื่องสนุกของเด็กๆด้วยค่ะ
เกดมาดูนี่แล้วไส้เดือน นี่ให้มันอยู่ด้วยกันให้มันอยู่ด้วยกัน กับอะไร
ไส้เดือนจะไส้เดือนเลยพ่อจำหน่อยได้ไหมนะมันน่ารักมาก ใครใครน่ารักที่สุดคะยายพวกเธอพวกเธอมีเพื่อนด้วยชื่อ
ไม่เคยจับไส้เดือนไหม เห็นไหมพอมันมีเพื่อน ช่วงแรกๆอาจจะกลัว
มันเห็นน้องเกดอ่ะ ขอตัวใหญ่หน่อยสิ
อ่ะขอตัวใหญ่ให้น้องเกดหนึ่งตัว เวลาเราเจอไส้ดิน
มันดีใจ มันดีใจ
โอเค เวลาเราเจอไส้เดือนในดินเนี่ย แสดงว่า ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันจะเป็นตัวที่คอยพรวนดินให้กับเราด้วย เวลามันเดินอยู่ตรงแขนแคนดูรู้สึกเป็นไงมั่ง
เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว แล้วเวลาไส้เดือนอยู่บนมือน้องเกดรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันจะรู้สึกจักรจีจักรจีแต่ดูก็รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกอะไรครับ
จักรจีจักรจีน้องเกดรู้สึกจักรจีเหมือนกัน
แคนดูว่ามันน่ารักไหมแคนดูอยากเอากลับไปเลี้ยงไหมลูก
น้องเกดจักรจีอ่ะ
นี่ครับอะไรที่เป็น
นี่กำลังทดลองเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายอยู่ด้วยค่ะ
ที่มันเป็นหนอนเยอะๆอยู่ไหนอะ
นี่คือแมลงวันลายครับแล้วก็มันเกิดลูกมา เป็นหนอนผีเสื้อ
หนอนแมลงวันลาย เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ แต่สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ช่วยย่อยสลายเศษซากอาหาร แมลงชนิดนี้โปรตีนสูงมาก เป็นอาหารสัตว์ชั้นดี ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ
หนอนตัวนี้เราเอาไว้ให้ไก่กินได้นะ
เวลาตัวสีแบบนี้อะครับมันก็จะ แปลว่ามันกำลังเป็นดักแด้แล้วครับ
อ๋อใช่ใช่อ๋อมันจะมีมันจะเป็นหนอน
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องเกรซมีประสบการณ์ทดลองจับสัตว์เป็นๆตัวเล็กๆที่ไม่คุ้นเคย ก้าวข้ามความไม่รู้จัก
อ่ะแบมือดีๆแบมือดีๆ
เพื่อรู้จักกัน สัมผัสสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย
เขาเรียกว่าลอกคราบ
ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ
มันจะกระจีจะกระจี
แรกๆนี่แค่ดินแฉะๆนี่ไม่กล้าเหยียบเลยแต่ปรากฏว่าพอมามาเล่นแบบอย่างเงี้ยกล้าจะจับนู่นจับนี่มากขึ้นนะครับเล่นก็ดูสนุกมากกว่ามากกว่าตอนเห็นอยู่บ้านอะยุคโควิดพื้นที่การเรียนรู้เขาน้อยลงแต่การได้ออกมาเจอพื้นที่แบบนี้ทำให้เปิดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับเด็กเยอะขึ้นเป็นพื้นที่เล็กๆรอบบ้านก็ได้หรือว่ามีสักพื้นที่หนึ่งในชุมชนที่แบบเป็นพื้นที่ปลูกผักเลี้ยงไก่หรือว่า มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ทำอะไรกับธรรมชาติแล้วมากกว่านั้นเนี่ยเขาจะมีวิชาติดตัวสิ่งที่เรียกว่าวิชาพึ่งตนเองเนี่ยครับ เราก็อยากให้เห็นแบบชุมชนอ่ะได้ทำพื้นที่แบบนี้ให้เด็กได้เรียนรู้
ถ้าเด็กๆได้อยู่ใกล้ต้นไม้เขาจะรู้จักสังเกตค่ะ แล้วเด็กๆเองก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ นอกจากปลูกต้นไม้ปลูกผักกับคุณพ่อคุณแม่แล้ว สมัยนี้โรงเรียนหลายโรงก็สอนให้เด็กๆปลูกผัก แล้วก็ได้เรียนรู้บูรณาการอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ มีเรื่องราวดีๆรออยู่อีกมากมายในรายการทุ่งแสงตะวัน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ